แล้ว จอดไม่เกรงใจใคร เลย โอ้โห
เอาอะไรมาวางด้วย
โอ้โห โอ้โห พ่อใครเอ่ย พี่มีของอยู่ในบ้านเราด้วยอ่ะ มีของวางอยู่ในบ้านเราด้วยอ่ะ ขอโทษได้เสมอไปตำรวจไม่ต้องมีแล้ว คุณตากทุกวัน ทุกวันที่มา ไม่เคยมีครั้งไหน ที่มาแล้วไม่เจอ แล้วเสียงดังทำไมอ่ะ ใครเสียงดังก่อน ใครเสียงดังก่อนเนี่ย
คุณผู้ชมฮะแฮชแท็กแซ่บโซเชียลวันนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นประเด็นร้อนมากในโลกโซเชียลนะฮะเจ้าของบ้านหลังหนึ่งฮะไปซื้อบ้าน renovate นะเธอทำอาชีพนี้มาปีครึ่งแล้วนะฮะขายบ้านมาเนี่ยนับเป็น10หลังแล้วแต่ไอ้หลังเนี่ยมันติดปัญหาจริงๆขายยังไงก็ขายไม่ออกลูกค้ามาดูทีไรก็ไม่ซื้อทุกทีเธอบอกว่าเวลาไปที่บ้านหลังนี้นะครับจะเจออะไรบ้างอย่างที่บอกไปนะฮะเบรกที่แล้วนะฮะมีราวตากผ้ามาวางหน้าบ้านบ้างละมีมอเตอร์ไซค์มาจอดบ้างละล่าสุดฮะเอาของไปวางในบ้านเธอเลยนะฮะเธอโกรธครั้งนี้เธอคุมอารมณ์ไม่ไหวนะฮะลูกน้องเธอเสียงที่ได้ยินอ่ะเป็นลูกน้องเธอนะมือขวาระเบิดแทนเจ้านาย เจ้านายยืนดูอยู่นะฮะได้แต่ calm down calm down นะฮะสุดท้ายนะฮะโด่งดังไปทั่วโซเชียลเลยเพราะทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเพื่อนบ้านเป็นแบบนี้อ่ะถ้าเป็นเราเราทำยังไงวะลงทุนไปแล้วซื้อบ้านมาแล้วจะทำต่อเพื่อขายมันขายไม่ได้จะทำยังไงวันนี้มาพูดคุยกับเราแล้วนะฮะเจ้าของบ้านตัวจริงเลยไม่ใช่เจ้าของเสียงเมื่อสักครู่นะฮะพบกับคุณวิไลลักษณ์ค้อซากุลนะฮะหรือว่าคุณลักษณ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลักษ์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมอ่านถูกไหมค้อซากุลหรือค้อชากุล
ขอชากุลชอช้าง
ค้อชากุล
ขอชากูลเรียกคุณลักษ์ละกัน
ค่ะ
คุณลักษณ์เสียงเมื่อสักครู่มือขวาคุณใช่ไหม
ง่าย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงคุณนะ
ค่ะ
ถ้าเสียงคุณจะขนาดไหน
จะว่าผู้ช่วยเลขาส่วนตัวก็ได้
เหรอถ้าเป็นเสียงคุณจะขนาดไหน
ไม่พูดกันจะเป็นคนแบบว่ายอมจะ
ๆอ๋อ
อ๋อเหรอ
ไม่ชอบมีปัญหากับใครอยู่แล้วค่ะ
งั้นเล่าให้เราฟังหน่อยนะฮะล่าสุดเคสเนี้ยบ้านหลังเนี้ยที่เกิดเหตุการณ์นี้มาเนี่ยคุณยอมมานานขนาดไหนละ
ยอมมาตั้งแต่ซื้อบ้านเลยค่ะ
ย้อนไปกี่เดือนกี่ปี
คือ บ้านหลังเนี้ยซื้อมาตั้งแต่เมษาเมื่อปีที่แล้วค่ะซื้อมา
ค่ะ
ฮะ
เมษาปีที่แล้ว ตอนก่อนที่จะซื้อบ้านเนี่ยเราก็ไปดูนะคะเราก็ดูแต่เราก็มองว่า
ครับ
เขาคงตากก็คิดว่ามันเป็นบ้านร้างเนาะคิดว่าไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ย
อืม
มีการตากเกิดขึ้นแล้วก่อนที่คุณจะไปซื้อ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่เรามองว่าเขาคงคิดว่ามันเป็นบ้านร้างมันเป็นบ้านแบงค์ที่โดนยึดมาเขาไม่มีใครอยู่
โอเค เขาไม่รู้นะว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าของ
อ่า ใช่
ไม่เป็นไร
เราก็คิดว่าเขาถ้าเกิดมันมีเจ้าของแล้วเขาก็คงไม่ทำแล้วเนาะเราก็คิดไปเองไง อ้าวเพราะทุกคนก็ต้องมีมารยาทไหมถูก
เราคิดไปเอง เออถูก
ใช่ๆทุกคนก็ต้องคิดแหละ
ไหมคะ มัน
เออ
ก็ไม่ต้องบอกกันไม่ต้องพูด
อืม
เออ
ขนาดนั้นมันเป็น
ใช
ใช่
่
มารยาท
เห็นแล้วว่ามีเจ้าของแล้วนะ
อ่ะใช่ค่ะ
ไม่ควรทำอย่างนี้อีก
ใช่
แต่ปรากฏว่า
ก็ทำเหมือนเดิม ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ
คุณใช้เวลารีโนเวทอยู่กี่เดือนกว่าจะเสร็จ
ประมาณ2 เดือนค่ะ
2 เดือนนั้นเนี่ยมีการมาวางมาขวางอะไรไหม
ใช่ ตอนที่ทำอ่ะเขาไม่วางค่ะเพราะว่าจะมีช่างเข้าไปทำทุกวัน
มันมีอิฐมีปูนมีทราย
อืม
ใช่ใช่
อยู่เขาวางไม่ได้แต่พอเสร็จ2
ค่ะ
เดือนปั๊บ
ก็ทำค่ะตามรูปอย่างนี้เลยคือเราตากผ้าเขาอ่ะมันไม่มีที่วางค่ะมันต้องวางอยู่บ้านเราแทบจะ24
ก็ทำเลยเหรอ
ชั่วโมงเลยเพราะว่า เขาต่อเติมบ้านเต็มพื้นที่เขาหมดเลยแล
อ๋อ
อ๋อ
้วพอจอดรถปุ๊บเขาจะไม่มีพื้นที่สำหรับวางราววางอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่พอมีเรื่องเนี่ยราวตากผ้าเขาต้องเอาขึ้นไปไว้บนหลังกระบะรถเขานะ
แสดงว่าเคสนี้เนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นสักประมาณกรกฎาได้แล้วถูกไหมกรกฎาสิงหา
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณก็คุยมาตลอดเลยว่าเฮ้ยคุณขาขอความร่วมมือหน่อยอย่ามาวางขวางหน้าบ้านเพราะเราต้องขายถูกไหม
เคยค่ะค่ะใช่เราบอกแล้วว่าพี่ตรงนี้วางไม่ได้แล้วนะไอ้น้องกี้เป็นคนบอกว่าพี่ใช่พี่วางไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราจะขายแล้วเราทำขายแล้วอย่างเงี้ย
เออ เออ คุยแล้ว ครับ
นี่ไงเราปิดป้ายขายไว้อยู่แล้วราวบางป้ายมิดเลย
นี่ไง
ให้เห็นแค่ขอไข่อย่างเดียว
คืออันเนี้ยเนี่ยเป็นป้ายที่เพิ่งมาติดนะคะ
ค่ะ
เออ
แต่ก่อนหน้านี้อันนี้คือเอามาติดใหม่แต่ก่อนหน้านี้มันจะมีป้ายของในหน้าหลายป้ายเลยแล้วก็ติดหนวดกุ้งอ่ะแน่นนะถ้าเกิดไม่ตัดมันจะไม่หลุด
เออ ครับ นึกออก แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันหลุดหายไปไปเสียบป้ายไปเสียบอยู่ในบ้าน
เหรอ
ใช่ค่ะ
และเห็นว่าโทษนะครับคนที่มาใช้พื้นที่ของบ้านคุณเนี่ยไม่ใช่แค่หลังเดียวใช่ไหมเพื่อนบ้านที่ทำแบบนี้
เราก็ไม่รู้ว่าของใครบ้างแต่
อ่า
คู่กรณีข้างบ้านเขาบอกว่าไม่ใช่ของเขาทั้งหมด
อ๋อคู่กรณีอ่ะเขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของเขาคนเดียวนะ
ค่ะ ใช่
มีของเพื่อนๆด้วย
อ๋อ
ใช่ แล้ว
มีของเพื่อนๆด้วย
เอ
ใช่
คุณรู้สึกยังไงอะ
๊ะ
โหเราก็แบบว่าเหมือนลุมบ้านเราคนเดียวเลยเพราะเขาบอกว่าเขาถ้อยทีถ้อยสายการเขาเป็นเพื่อนกันแต่เราไม่ได้อยู่ที่นั่นหรือว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนเขา
อ๋อเหรอ เอ้ยผมเห็นมันมีข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลาง หน้าบ้านคุณเป็นพื้นที่ส่วนกลางด้วยเหรอตรงนั้น
เขาคงคิดแบบนั้นมั้งเขาถึงได้ไปวางกันอย่างนั้น
ไม่ได
เนี่ยท่อ
เฮ้ย
้
นั่นไอ้น้องกี้บอกว่าท่อนั้นของอีกบ้านข้างๆ
อีกบ้านหนึ่งอ๋อนั่นไง
อ๋อ
ใช่
เขารักกันเขามาช่วยกันวางไง แต่เดี๋ยวถามหน่อยแล้วปกติประตูบ้านเราไม่ได้ปิดเหรอคะ
เออ
คืออย่างนี้ค่ะบ้านหลังเนี้ยเราให้นายหน้าช่วยขาย
ครับ
หลายหลายคนหลาย
ค่ะ
เออ
บริษัท
ครับ
ถ้าเราจะปิดบ้านเนี่ยเราขายบ้านหลายหลังเราต้องคอยมาเปิดมันเสียเวลาไงคะ
เออ
อ๋อ
เราก็เปิดไว้เพราะว่าในบ้านมันก็ไม่มีของมีค่าอะไรมันก็เป็นแค่
เอ
ค่ะ
บ้านเปล่าๆเฉยๆอย่าง
อ
ค่ะ
เงี้ย
คิดแบบนี้นะ
ใช่
เอออ๋อเขาเห็นบ้านคุณไม่มีของมีค่าไงเขาก็เลยเอาของมีค่ามาวางให้
เออเขา เอาของมีค่าไปวาง
ใช่เปล่า
น่าจะใช่ค่ะน่าจะ
หรือเขามาวางเพื่อกีดขวางไหมเขากลัวคน
คิดแบบนั้น
มาซื้อ
พวก ไม่พวกพเนจรพวกไม่มีบ้านอยู่จะเดินเข้าไปไงเดี๋ยวมันเข้าไปง่าย
ทำให้ดูว่ามีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นไปได้ไหม
อ๋อก็น่าจะใช่มั้งคะถ้างั้น
แล้ว
อืมคิดในแง่ดี
คุณคุยมาเนี่ยตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วคุยมาเรื่อยๆคุยมาเรื่อยๆมันมีผลอะไรบ้างระหว่างที่พูดคุยว่าอย่าทำเลยอย่าทำเลย
คือเวลาที่เราไปที่บ้านใช่ไหมเราก็จะเจอราวตาก แล้วเราเวลาไปเนี่ยเราก็ต้องไปเคลียร์พื้นที่ก่อนเพื่อที่ว่าไม่อยากให้ลูกค้ามาแล้วมาเจอแบบนี้ต้องไปให้ถึงก่อน
ครับ อ๋อ คือทุกครั้งก่อนที่เอาง่ายๆเหมือนมีลูกค้าติดต่อมาปุ๊บคุณรู้แล้วว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาดูบ้าน
ใช่ใช่
คุณก็เลยต้องเข้าไปเคลียร์ทุกครั้งเลยเหรอ
ใช่ทุกครั้งค่ะ
เฮ้ย
แล้ว
มัน
เราเรียกเขาออกมาเอาออกเขาไม่มาเอาออกให้นะคะเราต้องลากออกมาเอง
เฮ้ย เหรอ
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่น้องกี้เขาไปคนเดียว เขาลากออกมาวางข้างๆแล้วเขายังถอยรถออกยังไม่สุดซอยบ้านเลยคนก็ออกมาจากบ้านแล้วก็ลากกลับมาไว้ที่เดิม
เอ้า
เฮ้ย
ทั้งที่ตอนที่ให้ลากออกเนี่ยเขาไม่ยอมออกมาคุยคือเราอยากจะคุยนะคะอยากจะคุยตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่ขอร้องเหอะอย่าวาง
โหย
เออเออ
เลยเราทำให้เราขายบ้านไม่ได้จริงๆบ้านแต่ละหลังเนี่ย
เออ
รีโนเวทเสร็จเราจะขายเลยค่ะมันจะมีหลังนี้แหละที่มีปัญหาใช่
ที่ติดอยู่อะเนาะ
เอางี้
ที่มีปัญหา
เราคุยกันแบบว่าเป็นกลางนะ มันเป็นไปได้ไหมผมขออนุญาตถามเป็นฝั่งเขาบ้างนะ คุณไปใส่อารมณ์ในการคุยกับเขาหรือเปล่าเขาเลยโมโหอ่ะ
ไม่เลยค่ะ
อืม
ไม่เคยถ้าปกติส่วนตัวนะไม่เคยอย่างน้องกี้เนี่ยอยู่ดีๆจะไปด่าเลยก็ไม่ใช่นอกจากมันจะหลายครั้งแล้ว
ครับ อ่า
มันจะหลายครั้งแล้วแล้วเขาโมโหหนักสุดวันนั้นที่เขาเรียกแล้วพี่เอามาเอาราวตากออกด้วยค่ะเขาก็ไม่เอาออกเขาก็ไม่เดินออกมาแต่พอลากออกไปแล้วเขาขับรถออกไปไม่สุดซอยอ่ะเขาเห็นก็มาลากคืนเนี่ยเขาโมโหตรงนี้แหละ
เออ คือคุยดีๆก็แล้วขอร้องก็แล้วแต่ว่าเพื่อนบ้านแถวนั้นก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่
โมโหหนัก ค่ะ
ถูกต้องไหม
เราไม่รู้หลังไหนบ้างนะแต่ราวตากผ้าของหลังข้างๆนี้
เออ เออเพราะว่าคือบ้านข้างๆเขาบอกมีหลังอื่นด้วย
มีหลังอื่นด้วย
ยึดคำของเขาพูด
มันจะมีบ้านตรงข้ามค่ะที่เขาเลี้ยงแมวก็จะมีทรายแมวกระบะแมวมาวางแล้วก็ในคลิปที่ว่าเป็นผ้าเช็ดเท้าอ่ะเขาก็บอกว่าเป็นของบ้านที่เลี้ยงแมว
ค่ะ
ผมถามแบบนี้ดีกว่าปกติเวลาคุณรีโนเวทบ้านเพื่อขายเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ของคุณปีครึ่งเนี่ยนะขายมาร่วม10 กว่าหลังเนี่ยนะ
ค่ะ
ปกติกี่เดือนขายได้
ไม่เกิน6 เดือนค่ะอย่างมาก
หลังนี้ล่ะ
โอ้หลังนี้จะปีแล้วค่ะ
เออเวลาลูกค้าฮะ
คือปกติเนี่ยเราเวลาเราซื้อบ้านมาประมูลมาเนี่ยเราก็จะไปทำสัญญากับแบงค์นะคะหลังนี้ซื้อมาจากแบงค์พอทำสัญญาจากแบงค์แล้วเราก็ต้องผ่อนดาวอยู่
ครับ อ่า
เราต้องผ่อนดาวอยู่ใช่
มีค่าใช้จ่ายนะ
แล้วเนี่ยมันจะครบสัญญาปีนึงที่ต้องผ่อนยาวปีนึงอ่ะถ้าเรายังขายไม่ได้อ่ะเราต้องเอาเงินสดไปปิด
อืม ก็ต้องเป็นแบบเป็นหนักฝั่งเราปก้ติต้องหมุน
โอ
ใช่
เงินได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
โหถือว่าเป็นภาระนะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นภาระเราก็หนักใจเหมือนกันจนกลับมาคุยกับแฟนคุยกับลูกน้องที่บ้านว่าหรือเราจะให้ลูกน้องเราไปอยู่ดูสัก
ใช่
2-3 เดือนเนาะเหมือนไปเคลียร์พื้นที่ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โถ
ค่ะเห็นบอกว่าเคยไปบอกข้างบ้านด้วยวันที่ไปเคลียร์เอางี้ไหมมันจบไปซื้อบ้านหนูไหมพี่
เพื่อ ใช่
ซื้อบ้านเราไปเลยไหมจะได้จบกันไปทีนี้จะวางอะไรก็วางไปวางในบ้านได้ด้วย
เขาบอกคุณว่าไงขอซื้อ500,000
ใช่ก่อนซื้อ 500,000
แล้วคุณขาย
คุณตอบ
500,000
เท่าไหร่
ไปว่าอะไร
500,000ขายไหม
เออคุณตอบไปว่าอะไร
ไม่ตอบแต่น้องกี้เขาบอกว่าบ้านพี่ขายไม่ละ 500,000หนูจะซื้อ
อ๋อ แหมผมชอบมือขวาคุณมากเลยอ่ะเนี่ยผม
เออเลิศ เอ้ยจริงมัน
ก็ได้เขาเนี่ย
อยากจะได้มือขวาคุณมาเป็นมือขวาผมบ้างอะเอาจริงๆมือขวาสวนเลยเหรอ
คือนี่จะบอกว่าการทำบ้านมือสองนะคะเจอแบบเนี้ยหลายหมู่บ้านเยอะ
เออพี่ขายไหมล่ะ อ๋อเหรอ
ค่ะ ก็ได้เขาเนี่ยแหละที่จะคอยแบบคอยพูดคอยเคลียร์
อ๋อได้มือขวานี่แหละคอยเคลียร์
บางคน
คือแทบจะไม่ใช่มือขวาละ กี้เพื่อนรัก กี้เพื่อนรัก
นี่อันนี้
มีกี้นี่แหละดูแลเรา
ก่อนหน้านี้เราเคยไปโพสต์รับสมัครนักด่ามาไว้หรือเปล่า เราก็เลยได้คนนี้มา
อ๋อเหรอกี้เคลียร์ให้ตลอดเลย
ใช่ค่ะเขาก็
อ๋อ
คุณเคยคุยกับกี้ไหม
จะ
ว่าเอ้ยเราควรจะเอายังไงดี
เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเขาสงสารเราเขารู้ว่าเราเป็นคนนิสัยยังไง
เออ
เราจะเป็นคนไม่ลุกนะคะไม่ต่อต้านนะไม่แรงเอา
เออ เออ
ไม่
ง่ายๆคือ
เออ
ปะทะอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ปะทะเราก็จะยอมจนโดนเอาเปรียบ
อ๋
มากแต่เขา
เออ
อ
แบบยอมไม่ได้พี่บางทีคนไม่ดีเราก็ไม่ควรยอมไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยต้องสู้นิดนึงเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนนี้ ฝั่งอีกฝั่งนึงเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ไม่ตรงความจริงด้วย
เออ ว่าไงว่าไง
เขาไปพูดอะไรอะคะ
เขาบอกว่าฝนตกถามว่าวันนั้นฝนตกไหมมีนิดหน่อยค่ะเพราะเราไปถึงบ้านมันจะมีฝนไปปล่อยนิดหน่อยแต่ไม่ได้ถึงกับเปียกแต่ถามว่าตรงหน้าบ้านเราอ่ะมันแคบๆถ้าฝนตกจริงอ่ะคุณเอาไปวางตรงนั้นอ่ะยังไงมันก็เปียกค่ะ
ค่ะ
ถ้าตกจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
เปียกค่ะมันสาดเปียกแน่นอน
ไม่แต่มันมีคำถามตามมาไงฝนตก แล้วมันเป็นธุระอะไรที่จะต้องเอาของมาไว้ในบ้านเราหรือเปล่า
ทั้งที่บ้านเขาก็อยู่ใกล้ๆ
ใช่ไง
ใช่ไหม
ทำไมคุณไม่ยกเข้าบ้านคุณไปเลยล่ะ
เออใช่ไหมก็เอาเข้าบ้านไปสิ
ใช่ ใช่คุณก็เอาเข้าบ้านคุณไปสิ
ใช่ไหม
เขาทำอาชีพอะไรทำไมลังเขาเยอะจังเขาขายของเหรอ
เขาขาย
เออ
พี่รัก
ของค่ะเขาขายพวก เหมือนประดับยนต์อ่ะพวกยางอะไรนะยางปัดน้ำฝน
อ๋อ
ที่
อ๋อ
แล้วเขาสต็อกของเอาไว้
เราเห็นเขาขายนะ ใช่ค่ะเขาขายดีนะ
อ๋อ
ขายด
เขาขายของ
ไม่หรือว่าที่ป้ายบ้านหน้าบ้านคุณน่ะที่เขียนว่าขายอ่ะคุณเขียนว่าขายและให้เช่าเป็นโกดังหรือเปล่าฮะเขาเข้าใจผิดหรือเปล่า
ี เออ เขานึกว่าเช่าโกดังแน่
ถ้าเขาคิดว่าจะเช่าเขาก็น่าจะติดต่อถามเราหน่อยนะว่าเช่าเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหม
เออ อ๋อเหรอ
เราก็อาจจะเปลี่ยนจากขายมาให้เช่าก็ได้
เออน่าจะคุยกันนะ
ใช่น่าจะคุยกันแต่คือป้ายอ่ะเขาก็รู้นะว่าเราเพิ่งเอาไปติดเพราะว่ากี้เนี่ยเขานัดลูกค้าแล้วว่าพรุ่งนี้ลูกค้าจะมาดูเขาก็เลยไปเคลียร์พื้นที่ก่อนวันหนึ่งก่อนที่จะมีเรื่องแล้วเขาก็เอาป้ายไปติดใหม่ถ้าเขา
เออ ครับ เออ ฮะ ครับ
คิดที่ว่าเขาจะขออนุญาตเราเลยเขาก็โทรมาถามก็ได้พี่ฝากวางหน่อยแป๊บนึงเราก็ไม่ใช่จะไม่มีน้ำใจนะ
เออ ถ้าโทรมาก็อ่ะโอเคฝนตกอ่ะวางก็ได้แต่เดี๋ยว6 โมงเย็นรีบเอาออกนะถ้าฝนหยุด
ใช่ ใช่ เดี๋ ยวจะบอกพี่รีบเอาออกนะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะมีลูกค้าไปดูอะไรก็คุยกันได้
ก็ว่ากันไป
แต่นี่เขา
เออ
เออ
ก็วางเลยไง
เออ
ก็เห็นคลิปที่อีกอันนึงที่อีกฝ่ายเขาบอกว่าเขาก็ขอโทษเขาก็ยอมรับผิดเขารู้ว่าเขาผิดแล้วเขาจะจัดการให้แล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาเคลียร์หรือยังคะเขาเคลียร์ของเอาไปหรือยัง
ก็ตอนนี้หน้าบ้านก็เรียบเรียบเลยค่ะแฟนเข้าไปดูเมื่อตอนบ่ายก็โอเคค่ะก็ดีค่ะ
เหรอคุณคิดว่าน่าจะเรียบอยู่
ใช่ คือ
กี่วันฮะ
ว่าเขาอ่ะ
ฮะ
ใช่ใช่ถูกคุณก๊อฟพูดถูกต้องเลย
ใช่เลยเหรอ ใช่เลยเหรอ
คือเขาหาว่าเราไม่จบเขาหาว่าเราแบบว่าทำไมไม่จบทำไมต้องไปโพสต์ทำไมเนี่ยเพราะเรามองดูแล้วว่าเขาไม่มีที่วางเราเขาแน่สักพักเดี๋ยวมาแน่
เออเออเออ เอ อ คือคุณกลัวแหละว่าจะกลับมาทำอย่างนี้อีกคุณเลย่ต้องมาโพสต์ลงโซเชียล
ใช อีก อย่างหนึ่งอ่ะเราอยากจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้ลูกค้าของเราด้วยค่ะว่าคุณจะไม่เจอปัญหาแบบนี้แล้วนะเราช่วยเคลียร์ให้แล้ว
เออ เออคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมตรงนี้ผมขออนุญาตย้อนตรงนี้นิดเดียวเองจะได้เข้าใจตรงกันคือว่า
อย่างนี้ด้วย
คุณพี่รักเนี่ยเขามีอาชีพซื้อบ้านมาแล้ว renovate นะฮะวิธีการก็คือว่าเขาซื้อมาจากแบงก์อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพอเขา renovate เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะทำการผ่อนกับแบงก์นะฮะซึ่งเขาจะต้องพยายามขายให้ได้ภายใน1ปี
อืม
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันจะข้ามปีแล้วไงถ้าเกิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเขาจะขายไม่ได้แล้วเขาจะต้องเอาเงินสดไปจ่ายให้แบงก์เดือดร้อนนะมันเป็นเงินก้อนใหญ่แล้วนะ
ใช่เดือดร้อนและในอีกมุมหนึ่งคนทำธุรกิจก็จะกังวลละเอ้าทีนี้พอเป็นข่าวอย่างเงี้ยข้างบ้านเป็นแบบนี้เขาบอกว่าถ้า
ถูกป่ะ
อืม
ข้างบ้านไม่ดีโอ้โหคนก็ไม่อยากอยู่ไงแต่
เออ แต่อะไร
อุ้ยพอเป็นข่าวปุ๊บล่าสุดบอกว่าเลยมีคนติดต่อมาขอซื้อแล้วจ้า
อันน่ะ
อยากไปปะทะกับข้างบ้าน
ไม่ใช่เขาอาจจะรู้สึกว่าใกล้ที่ทำงานเขาราคาพอจับต้องได้อย่างนี้ใช่ไหมคุณคุยกับลูกค้าคนนี้คุยว่ายังไง
อ๋อ อื ม ค่ะ
อ่าคนขายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกี้เป็นคนขายคุยกับลูกค้าค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่เขาบอกมีลูกค้าโทรติดต่อมาเยอะหลายเจ้ามากเลยพี่
เออ
ที่เขาจะมาซื้อบ้านหลังนี้ใช่หลังจากเป็นข่าว
หลังจากเป็นข่าวว่า <laughs> เหรอ
มันเลยกลับเป็นเหมือนเป็น
ทุกขลาภ
ใช่ทุกขลาภ
ถือว่าถ้าได้โปรโมทไป
ได้โปรโมทไป
แล้วราคามันจะเสียลงไหมล่ะ
ประมาณนั้น ราคาโหดั้มลงมาดั้มลงมาเหลือไม่ถึงล้านแล้วค่ะ
เห็นไหม
โอ
เพราะ
เหลือ
้
ว่า
950,000จริงๆบ้านตรงนั้นน่ะราคาประเมินน่ะมันได้1.2 ล้านเลยนะล้านถึง1.3
ถูกไหม
ล้านเลย
เอาง่ายๆพอมันเป็นข่าวขึ้นมาหลายๆคนที่ติดต่อเข้ามาซื้อเขาก็มองว่ามีความเป็นไปได้ที่ราคาน่าจะลงมาอีก
อืม
เพราะว่าทางเจ้าของที่ซื้อมารีโนเวทก็อยากจะขายไง
ค่ะ
แต่มันก็ยังโอเคถูกไหมเราก็ยังพอเหลือกำไรอยู่บ้าง
อืมค่ะ ค่ะนิดนิดหน่อย
แต่ว่าเขาคุยยังไงกับคนที่มาซื้อล่าสุดเนี่ยพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาถามกันว่าคุยกันยังไงสุดท้ายถึงมีแววว่าน่าจะขายได้พักสักครู่ฮะ ข่าวกระแสดังในโลกโซเชียลที่นำมาขยี้แตกประเด็น
ข่าวสุดแซ่บที่หลายคนต้องติดตาม
ข่าวดราม่าที่คอมเมนต์กันกระจาย
ข่าวสีสันสุดน่ารักที่ดูแล้วต้องยิ้มตาม
และมาอัปเดตของกินของใช้รวมทั้งเศรษฐกิจในชีวิตประจำวัน
ทั้งหมดนี้อยู่ในรายการ ZAAB TODAY
ติดตามได้ในเวลาบ่าย 2:05 นถึงบ่าย 3 โมงครับ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง 9 กด 30
ถ้าไม่อยากตกเทรนด์ในโลกโซเชียลห้ามพลาด ZAAB TODAY นะครับ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
CSS มุ่งมั่นเป็นผู้นำวิศวกรรมสื่อสาร จำหน่ายสินค้าวิศวกรรม งานระบบครบวงจร ด้วยบริการที่ดีมีคุณภาพ เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยาที่มีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ สินเชื่อ GSB บ้านแลกเงิน จากธนาคารออมสิน
คุณผู้ชมฮะมาพูดคุยกันต่อเลยเมื่อกี้นี้ที่พักไปนี้เราไม่ได้พักเลยนะฮะ
เราคุยไม่หยุดเลยค่ะ
เพราะว่าพี่รักเล่าฟังเป็นชุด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 นี้เลยงั้นพี่รักเล่าใหม่นะอ่ะพอเริ่มต้นปุ๊บจะขายปั๊บยังไงคุยกับลูกค้ายังไง
ต้องบอกลูกค้าถึงปัญหาจริงๆบอกเขาจริงๆเลยค่ะถามเลยว่าลูกค้ามีรถไหม
ฮะ
อ่ะไม่ควรมีรถนะถ้าจะมาอยู่บ้านหลังนี้
ไม่ควรมีรถนะถ้าจะมาซื้อบ้านหลังนี้
เอ้า
ใช่
นี่ต้องคุยกับลูกค้าถึงขั้นนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
มันจอดรถไม่พอเหรอในบ้านอ่ะ
บอกเลย ก็คือว่าโครงการนี้มันจะเป็นแบบว่า บ้านหลังมุมอ่ะจริงๆอ่ะถนนมันต้องไปสุดกำแพงใช่ไหม
อ่าฮะ
ครับ
แต่โครงการนี้เขาจะทำแบบเป็นรูปตัว L ค่ะมันจะมีพื้นที่เล็กๆก่อนสุดกำแพงอยู่
เอาไว้ให้กลับรถ
สำหรับไม่สำหรับหลังมุมมันก็จะเป็นพื้นที่ของบ้านหลังมุมอะค่ะนึกออกใช่ไหมเป็นรูปตัว
อ๋อ
L เงี้ยแล้วก็จะมีพื้นที่เล็กๆตรงเนี้ยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ครับ
แล้วพอเขาจะจอดรถหน้าบ้านเนี่ย มันก็จะเลยมาที่บ้านเรา เพราะในบ้านมันหน้าบ้านมันแคบๆใช่ไหมคะมัน
เออ
ค่ะ
ไม่มีที่จอดรถในบ้านอยู่แล้ว
อ่าฮะ
หัวรถเขาก็จะเลยมาที่บ้านเราหน่อยนึงแล้วเรามองแล้วมันก็เป็นทุกซอยแหละ
ครับ เออ
แต่คนที่มาอยู่ก็ต้องอารมณ์อร่วยกันแบบว่าในเมื่อบ้านนี้เขาเลยมาบ้านเราเราก็ต้องเลยไปบ้าน
ก็เลยไป
อ่า
นี้นะ
เรื่อย
แต่มันพีคตรงที่ว่าบ้านนี้ก็ไม่ยอมให้เราเลยไงนะเห็น
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ่า
ไหมคะเขาจะมี แอร์มีไม้มีอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าเกิดบ้านมุมจอดเลยไปที่บ้านเรา
คือมันต้องมียื่นมีเกินบ้างเข้าใจได้
ใช่เพราะว่าไม่ที่เราต้องยื่นไปที่บ้านอีกหลังนึงเพราะบ้านหลังมุมยื่นมาที่บ้านเราแล้วมันต้องเหมือนเถิบๆต่อกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วถ้ารถเครื่องอ่ะรถเครื่องจอดได้ไหม
เออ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 
รถเครื่องจอดได้ค่ะก็บอกถึงบอกว่าห้ามมีรถใหญ่ต้องมีมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
เออรถเครื่องนี่มอเตอร์ไซค์นะคุณผู้ชมเกาหัวแกรกๆเลยคุณผู้
ใช่
มอเตอร์ไซค์โอเค
หนึ่งต้องมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะต้องแข็งนิดนึง
ครับ เออเออ
ต้องแรงนิดนึงถึงจะอยู่
โอเคก็คุยกับ
ได้
คนที่จะมาซื้อบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ไม่มีรถจะดีมาก
ไม่มีรถใหญ่
อ่ะคนที่จะมาซื้อบอกว่าไง
ต้องถ้ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ได้สบายอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วเขาตอบคุณว่าไง
เขาคนที่มาดูเขาก็รับได้นะโอเคส่วนใหญ่เขารับได้ก่อนเบื้องต้นคือตอนแรกเราก็ไม่ได้บอกเขาหรอก
อ๋อเหรอ เออเออ
แต่พอนานๆไปเราก็สงสารลูกค้าไง
เออเออ
เราไม่อยากให้เขามาเจอสภาพแบบนี้เราก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่าปัญหาแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยถ้าคนที่รับได้ก็มาดู
เพราะฉะนั้นสรุปว่าคนที่จะมาซื้อใหม่เนี่ยเหมือนจะยอมรับสภาพกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่เหมือนคุณยังแบบว่ามีติดใจอยู่ใช่ไหมกับเพื่อนบ้านมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ ก็คือว่า เรื่องราวตากผ้านี่แหละค่ะ
เออครับ
เพราะเราบอกเขายังไม่หยุดเลยแล้วถ้าคนมาอยู่ถ้าเกิดเขาไม่แข็งถ้าเกิดเขา แบบไม่สู้ไม่สู้
ถ้าสู้ไม่ไหว เออ
เพราะว่ายังไงเขาต้องวางอยู่แล้วเพราะเขา
เออ
อืม
ไม่มีที่วาง
เขาตอบว่าไง
เขาก็ ถ้าคนที่เขาโอเคเขาก็มาดูก่อนค่ะพอมาดูก่อนพอเห็นแล้วก็ ไม่เอาไง
bye bye
ใช่ลายก่อนลายผ่านๆมานะคะ
เอาแล้วเจ้าที่กำลังจะทำสัญญาคุณน่ะเขาโอเคเหรอ
เขานัดจะมาดูบ้านก่อนเขาบอกเขาจะซื้อเงินสด ค่ะเขายังไม่ได้มาดู
แสดงว่ายังไม่ได้มีการซื้อขาย
ใช่ใช่
100% แค่สนใจ
ใช่แค่สนใจ
แล้วถ้าวันที่เขาเข้าไปกำเงินมาแล้วกำแน่นๆเลยคุณผู้ชมแต่ไปเจอราวตากผ้าคุณจะทำยังไงฮะ
ก็นั่นน่ะสิคะถ้าเกิดมาเจออีกเขาก็คงไม่ซื้ออีกไงคือมันหลายเจ้าแล้วมันไม่ใช่แค่
เอา
ไม่กี่เจ้านะคะที่มาดูเนี่ย
เราแก้อย่างนี้ได้ไหมเราทำราวตากผ้าเป็นของหน้าบ้านเราเลย ได้ไหม ก็คือบ้านที่จะมา
เป็นส่วนประดับของบ้านเหรอ
ก็เป็นหน้าบ้านตกแต่งให้มันเป็นแบบแข็งแรงเพื่อให้คนที่มาซื้อบ้านหลังนี้ได้ตากผ้าหน้าบ้าน
เหรอ
ก็จะได้มีราวของเราไม่ได้มีราวของใครไง
ไม่แล้วระหว่างที่เจ้าของบ้านไม่อยู่อ่ะเกิดคนอื่นจะเอามาตากด้วยให้หยอดเหรียญ10 บาท เหมือนตู้ซักผ้า
อะไรอย่างเงี้ย
มันได้เหรอเอาจริงมันคือมันเป็นมารยาทนะเราคุยกันอย่างนี้มันเป็นมารยาทถูกไหม
ก็เอามา แล้วถือว่าทำเป็นโซนตกแต่งเอามานั่งหินอ่อนมาวางแล้วเป็นกระถางต้นไม้เพื่อที่แบบอะไรมาอยู่หน้าบ้านเราไม่ได้อย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่
เป็นที่นั่งแล้วมีกระถางต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
วางคือที่มันแคบอะค่ะถนนมันก็แคบ
เหรอ
เราก็ไม่อยากไปวางให้มันเกะกะให้มันอะไรเงี้ย
พี่รักเอาจริงๆนะแสดงว่าส่วนลึกๆในใจพี่รักณวินาทีนี้ ก็ยังกังวลอยู่มากถูกไหมเพราะมันยังไม่มีการซื้อขายแบบ
กังวล
100% เขาสนใจนะใช่แต่ถ้าเกิดเขามาแล้วเขาเห็นบรรยากาศรอบๆอย่างที่เราเจอมามันน่าจะขายไม่ได้ถูกปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณจะแก้ปัญหานี้ยังไงอ่ะ
แก้ปัญหายังไง คือมันเราก็ต้องเคลียร์ค่ะอยากจะเคลียร์กับข้างบ้านให้รู้ให้บอกเขาไปเลยให้เคลียร์อยากจะคุยเรื่องราวตากผ้าเนี่ย
คุณจะเคลียร์ไง ถึงขั้นแจ้งความหรือยัง
ไม่ตากได้ไหมยังไม่แจ้งค่ะตอนแรกถ้าเราจะเอาความเขาถ้าเราจะแจ้งเขาว่าตั้งแต่วันที่เจอแล้วเราแจ้งได้เลยถูกไหมไม่ให้เขาขนออก
ครับ
ก็คือบุกรุกอ่ะเพราะมัน
จากบ้าน ใช่คือ
เออ
มาในบ้านแล้ว
ถ้าของในบ้านเรามันก็คือของเราไหมคะ
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่ถูกต้อง
ถึงจะเป็นของคุณก็แล้วเหอะแต่เราก็ไม่ใช่แต่เราก็ไม่คิดว่าจะไปเอาเรื่องเขาอย่างนั้น
ใช่บุกรุกอย่างที่ชมพู่บอก ครับ
เราก็เลยไม่แจ้งไม่อะไรแค่ให้เขาขนของออกเพื่อที่ว่าเรารอลูกค้าจะเข้ามาดูแล้วแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
คราวนี้
แล้วยังไงจะไปถึงแจ้งความไหม
อ่ะ แจ้งค่ะจะแจ้ง
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาดันไปให้สัมภาษณ์แล้วมันสะกิดใจเราใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาให้สัมภาษณ์ว่ามันแค่เรื่องนิดเดียวเองเขาว่าอย่างนี้เรื่องนิดเดียวเอง
ไหนขอท่าอีกทีนึงฮะกล้องขอกล้องแคบๆไหนท่าอย่างเงี้ยนะ
พี่รำคาญ เขาบอกว่ามัน เนี่ยมันเรื่องนิดเดียวเองพี่รำคาญเขาว่าอย่างนี้ใครต้องรำคาญใครก่อน
อ๋อ ใครต้องรำคาญใครก่อน
ใช่ใครต้องรำคาญใครก่อนใช่มันเป็นพื้นที่ของเราเราไม่เคยไปอะไรเขาเลย
มันเป็นพื้นที่ของเราอะเนาะ แจ้งความวันไหนครับ
วันที่8ค่ะ
วันที่8นี้
ใช่มีนัด
คุยกับทนายแล้ว
คุยทนายไว้แล้วได้ให้ทนายพาไป
แล้วได้บอกเขาหรือยังว่าเราจะแจ้งความแล้ว
ไม่ได้บอกค่ะไม่ได้บอก
ถือว่าวันนี้เป็นการบอกเลยไหม
ก็บอกเลยก็ได้ค่ะว่าคุณจะได้รู้ว่ามันใช่นิดเดียวหรือเปล่า
อืม
เพราะเขาคงไม่รู้มั้งคะเขาคิดว่านิดเดียวเขาก็เลยทำไง คุณก็จะได้รู้ต่อไปก็จะได้ไม่ทำว่ามันใช่นิดเดียวไหม
พี่รักมองไหมว่ามันจะไม่มาถึงจุดนี้เลยถ้าหากว่าเขาหยุดการกระทำแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ
เพราะเราคุยกันแล้ว
ใช่ค่ะใช่มันจะไม่ถึง
มันเป็นเรื่องของมารยาทล้วนๆไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ หรือว่าจะทำก็ต้องขอ
คือคุณรู้ว่าเรามาอยู่แล้วถึงเราจะไม่ได้มาอยู่เราซื้อเรามารีโนเวทเรามาลงทุนหลายแสนแล้วติดป้ายขายแล้วคุณก็ไม่ควรมาวางแล้วไหม
อืม อืม ใช่ เออ
อย่างมีคลิปล่าสุดที่เขาออกช่องอะไรไม่รู้เขาบอกว่าที่เขาเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าที่เขา วางเนี่ย ช่องอะไรนะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยจำไม่ได้
เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึงช่องเขาวางเพราะอะไรที่เขาบอกมา
เดี๋ยวจำไม่ได้ตื่นเต้น
เหรอโอเคว่าค่อยๆคิด
เดี๋ยวแป๊บนึงขอนึกก่อน
เวลาจะหมดแล้วสิถ้าคิดได้ก็พูดออกมาแล้วกันเนาะแต่ว่าโดยรวมนะฮะเรื่องนี้เรามานำเสนอเพราะเราอยากจะบอกผู้ชมงี้คือ มารยาทในสังคมมันสำคัญมากๆนะฮะนึกถึงใจเขานึกถึงใจเราไม่ใช่เอาใจเราเป็นหลัก
อืม
สุดท้ายมันจะมีปัญหาเพราะว่าทุกการกระทำเนี่ยฮะมันจะมีการเจรจาและทุกการเจรจามันจะเจอข้อตกลงที่มันลงตัวถ้าหากว่าคุณยอมถอยไปบ้าง
ค่ะ
ถูกไหมแต่เนี่ยเรื่องราวเนี้ยมันยาวมาตั้งหลายเดือนเพราะว่าเหมือนแบบมันการพูดคุยมันไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลยอ่ะต้องนึกดูว่าถ้าหากว่าเป็นบ้านคุณล่ะ
อืม
อยู่ๆมีคนมาวางหน้าบ้านคุณทุกวันทุกวันทุกวันคุณจะทำยังไง
อืมนะ
เนาะต่อให้เขาไม่ได้อยู่บ้านก็เถอะ
ค่ะเข้าใจซึ่งกันและกันกันแล้วกันนะคะอ่ะวันนี้เวลาน้อยเหลือเกินนะคะคุยกำลังสนุกเลยแต่ขอบคุณพี่รักก่อนเลย
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะ ขอ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ให้ขายบ้านได้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ๆขอให้ขายได้จริงนะเข้าใจจริงเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ